สวัสดีครับ เจอรอบ 2 นะครับวันนี้ตามสัญญาสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์มาอยู่ในกลุ่ม9 wangball ด้วยกัน ผมมีบอลสดมีกลุ่มกูรูกลุ่มทัศนะจากเซียนให้เช่นเคยครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ฟุตบอลกันโชเซรีอาอิตาลีที่จะเตะกันประมาณตี 2:45ตามเวลาประเทศไทย เป็นทีมกลางตารางครับระหว่างโรม่ากับเจนัวโรม่าแข่ง 20 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 8 มี 24 แต้มอยู่อันดับ 10 เกมในบ้านของโรม่าค่อนข้างที่จะดี 10 เกมหลังสุดยิงไปถึง 20 ประตูเก็บได้ถึง 18 แต้ม 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครเลย นัดล่าสุดไปเสมอโบโลญญา 2-2 สำหรับทีมเยือนเจนัว เกมเยือนก็ใช่ย่อยครับ 9 เกมหลังสุดก็เก็บได้ถึง 14 แต้ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดไปชนะปาม่ามา 1-0 ไอ้ ที่แพ้ก็ไปแพ้นาโปลีมา 2-1 Head to Head ที่เจอกันโรม่าขมมิดครับ 5 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยก็คือทางโรม่าชนะไปซะ 4 เสมอ 1 โรม่าเนี่ยชนะในเรื่องฟุตบอล แต่ทางเจนัวเนี่ย 5 นัดรวดชนะเรื่องเรทราคาแฮนดิแคปเพราะฉะนั้นเนี่ยได้เปรียบกันคนละอย่างในเรทวันนี้โรม่าต่อ 1 ช่วงตัว เรื่องความพร้อมก็ถือว่า ครบทั้งทีมตัวหลักมาครบ ทางเจนัวก็ น่าจะขาดมิลานบาเดียวห้องเครื่องกำลังหลักสำคัญ แต่ผมยังมั่นใจใน ฟอร์มเกมเยือนของเจนัวครับไม่เสมอก็แพ้ไม่ขาด วันนี้เชียร์ไปที่ฝั่งทีมเยือนได้เลยครับ 100%